เอาละครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้ผมจะเล่นเป็นจินนานะครับจะมาเก็บฟอเรนติโนในโหมด หนึ่งหนึ่งเนี่ยมาซิว่าเราจะสามารถชนะฟอเรนได้ไหมตอนนี้ก็ตามถามมันจะแนะนำไหม ไม่แนะนำ <laughs> ขอลึงตึงนี่เปิดก่อนด้วยนะจริงๆผมไม่แนะนำนะสำหรับใครจะเล่นตัวนี้ไปเจอฟอเรนติโนนะเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะแบบ สู้ยากนะจริงมันค่อนข้างที่จะ ชนยากนะอืมเพราะว่าฟอเรนเนี่ยเป็นตัวที่ อย่างที่ทุกคนรู้หัดครับนี่เดี๋ยวรู้จักเลยฟอเรนอุลตร้าแมนไม่มีหัดผมบอกเลยฟอเรนอุลตร้าแมนไม่มีหัดมันตึงทุกคน นะครับถ้าเล่นแบบว่าฮาๆได้เลยเอาไปชนะแบบจริงจังผมไม่แนะนำนะสำหรับตัวนี้จินนานะผม เอ้ยเอา อันนี้ฟอเรนอ่อนไหมถ้าฟอเรนอ่อนก็ ก็ต้องว่าไปตามนั้นนะเออผมอาจจะเจอแบบฟอเรนอ่อนก็ได้แต่โลตันนะทุกคนจริงโลตันนะผมมันโลตันเลยนะแต่ว่ามันบอกว่าหัดหัดกับบ้านแล้วโลตันไม่น่าหัดนะขนาดขนาดนี้ นะครับแต่เขาพลาดนะคิดว่ามันเอา เอ็กคิว มาหรือเปล่าผมก็เลยซัดเลยเบอร์ executed headshot ไปเดี๋ยวเออเอาเรื่อง ตอนนี้ก็คือแบบถ้าถามมาสู้ได้ช่วงไหนผมว่าประมาณกลางเกมขึ้นไปนะ ถึงจะเซอร์สามารถสู้มันได้นะสำหรับตัวนี้นะ คือต้นเกมอะโอ้โหดูมันลำมันวะนี่สเต็ปมันไม่ธรรมดาแบบจึ๊ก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 นี่หามาโหดไหมก็ดูเอาทุกคนว่าโหดหรือเปล่านะ ผมจะไม่จัดนะผมจะไม่จัด เอาดิอุ้ยดูดิมาเปิดอันตีแล้วนะอันตีเคคลิปนี่อัสลาธรรมะอีมีนาสังคาสังคังสังคัง ไม่มีอันตีแล้วก็ต้องรอต่อไป เรามีอันตีอีกรอบ เอาดิเอาดิ เอาเลย เธอขี่กวางแล้วลอยขึ้นไปบนพระจันทร์นี่คือไม่มีอะไรทำแล้วนะคือนั่งแบบรออย่างเดียวรอน่าจะไฟเดียวรู้เรื่องทรงนี้อ่ะละอ่าลำหลุดลำหลุดต้องเล่นแล้วผมเอาแล้วอันติว่าอย่างนี้ต้องโอกาสท้องทุกคนฟิกเกอร์เก็บเลือดไม่ได้อีกเรียบร้อยโซรานายะ ไซโยนาระนี่ถามว่าสเต็ปการลำโหดไหม ผมว่าเขาพลาดนะแต่ถามว่าโหดไหมทุกคนก็ดูเองแล้วกัน ผมไม่อยากพูดเยอะบอกว่าหัดแต่มันโลตันนะจริง ผมไม่ได้พูดอะไรแล้วผมก็สาป้อมอย่างเดียวนะ เล่นเป็นแต่ป้อม จัดไปทุกคนคือเอาแค่ป้อมพออะตอนเนี้ย เพราะเรารู้เลยว่าเราไม่น่าไหวแน่ ดูดิมันธรรมดาที่ไหนทุกคนดูดิทุกคนดีมันอันตีใส่ผมยังวะยังไม่อันตีเลยเห็นปะ ดูดิแล้วผมเดี๋ยวผมจะชนะมันยังไงเห็นมันลำไหม คุณจะบอกว่าผมเล่นกระบอดอยู่ไหมเห็นมันลำไหมนั่นนั่นนั่นเห็นไหม เห็นไหมนะ คุณจะคิดว่าผมลำกระบอดอยู่ไหมดูมันลำธรรมดาที่ไหนแต่ว่าจังหวะ ไอ คิว ไอ คิว ระดับแบบ professional นี้ professional นี้ ทำให้ผมยังไงเดี๋ยวรอดูต้องออกก่อนต้องออกเลยนะว่าแต่กรอบมาก่อนนะเพราะว่า ถ้ามีจอกรเนี่ยเราสามคิวมันได้ง่ายขึ้นนี่แต่เราก็ต้องตอดไปเรื่อยทุกคนวิธีคือต้องตอดไปเรื่อยนะคือคือในขณะกูตอดแล้วมึงเลือดไม่ลดเลยนะไอ้แซ่บ คือตอดจริงตอดปลอมนะเลือดไม่ลดเลยงงจริง ดูดิ คือเลือดไม่ลดเลยแล้วให้ผมคิวมันยังไง คนดูดิ ดูมันทิปทีเดียวผมเกือบจะเย่จะเลยพี่คุกกี้ ดูมันดิกวนไหมอ่ามึงเอาดิเอาเนี่ย เอาดิอ่ะ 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 เอาดิอ่ะตอนนี้คือเคลียร์คลิปอย่างเดียวด้วยมี มีจอก่อค่อยว่ากันเพราะว่าตอนนี้เนี่ย คือไม่รู้จะออกอะไรเลยผมก็หมดปัญญาแล้วไง <laughs> แต่ว่าสมุดเวทเนี่ยค่อนข้างดีเพราะว่ามันเพิ่มเพิ่มเฮ้ยเพิ่มเปอร์เซ็นต์เวทนะเออเพิ่มเปอร์เซ็นต์เวท เออตอนนี้มันเลือดโลไม่ยอมกลับนี้ผมต้องลำในป้อมแล้วป่ะ ต้องจัดในป้อมแล้วแต่ว่ามันอาจจะพลาดตรงที่มันไม่ยอมกลับบ้านเพราะมันห่วงคีปทุกคนแล้วกุศลาสร้างคัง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  เอาดีสร้างคังสร้างคังเอ้ยพลาดแล้วนี่พลาดแล้วจริงพลาดแล้วเอ้ยลำลำลำโดดแล้วผมไม่ลำผมไม่ยอมกลับด้วยเอาดิเอาดิกูไม่ยอมกลับด้วยโอ้โหแล้วคือเหมือน เหมือนจะสู้ไม่ได้นะแต่ว่าเราต้องใช้เชิงแบบ สกิดสกิดค่อยๆแบบ skill หนึ่งตัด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 ต่อไปเรื่อยนะครับเออประมาณนี้ประมาณนี้ มาแล้ว ulti มามาเอ้ยผมกุศลาสร้างคัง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 เอ้ยปลาดอกว่าวอ่ะฮ่าบอกว่าวเหรอดอกหลุดดอกหลุดก็เจออย่างนี้ดอกหลุดก็เจอดิปลาลูกประคำไปดิเออเอาดิไม่กลับก็ไม่กลับอ่ะเอาดิ เออไม่ไงคือพอเถียงได้จะถามว่าสู้แบบจริงจังได้ไหมไม่ได้ฮะ ตัวนี้สู้จริงจังไม่ได้เลยไม่ไหวเลยนะกับฟลอเรนติโน่เนี่ยคือมันของแท้นะ สู้ยากมากจริงนะ อย่าพยายามเลยแต่ว่าผมก็พยายามอยู่นี่ไงพยายามที่ชนะเอาสิเอ้ยเลือดป้อมจะหมดแล้วนั่นนายเดี๋ยวเดี๋ยวตื้อกันไป ตื้อกันมาดีมาดีมาตื้อซื้ออัลติรู้ดิจังหวะการพุ่งของเขาไม่ธรรมดาแต่ผมออกมาได้แต่เรียกว่าลำดิลำไปดิลำไปดิอะไรลำดิลำดิอะไร ยังไงเห็นไหม แต่ของผมเห็นหรือยัง อีกห้าวิอัลติผมรีแล้วอัลติมันยังไม่รีแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วอัลติผมมาแล้วสลาสร้างครั้ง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  อุ้ยมันสร้างครั้งไม่ตุยผม
Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm.
มันคิวไม่ได้ไงวะทุก คนคงจะเซ็ง
I can feel the sweat inside my palm.
งั้นผมก็เซ็งเหมือนกันรีเฟกตอนนั้นน่าจะแก่แล้ว ตอนนั้นนะ
Play with me like cats and a string.
น่าจะตะคิวขึ้นและลำนานจัดแล้วเอา
You don't understand the pain it brings.
สังคัง สังคังไม่หยุดสังคังไม่หยุดเพราะจะตี ป้อมสังคังตีป้อมอย่างเดียว
You don't ever wanna give me wings.
แล้วชนะไปเลย
You don't ever wanna set me free.
เฮ้ย
You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with.
ธรรมดา ที่ไหน อะ ประมาณนี้สำหรับวันนี้นะผมก็น่าจะรู้ว่าจินนาผมไม่ธรรมดานะก็แบบระดับตัวแม่ตัวปังอะเนาะก็ต้องไม่ธรรมดาอยู่แล้วนี่ อะไร ถามว่าชนะแบบ ขนาดนั้นไหมผมมองว่าไม่นะผมต้องโป๊กมาแล้วก็เหนื่อยมาไดมอนด์อีกแล้วไอเวน แต่ว่าอดีตซูพีม อดีตซูพีมเคยเคยลืมเล่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับโอเควันนี้โทรศัพท์วันนี้ไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันแต่อย่าไปลองเล่นดูแต่ลองเล่นได้แต่ว่าไม่การันตีว่าจะชนะเพราะว่าเล่นยากขึ้นมาเลยเจอกันคลิปหน้าทุกคนเจอกันจ้า